คำพูดทรงพลัง คุณรู้ไหมคะว่าคำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณบอกกับตัวเองในทุกๆวัน สิ่งนั้นมันจะค่อยๆเป็นจริง และดึงดูดเรื่องโชคดีเข้ามาหาคุณค่ะ หลายคนเคยถามครูเก๋ว่าทำไมครูเก๋ดูมีความสุขในทุกวัน มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ และก็สามารถทำมันออกมาได้เป็นอย่างดี ครูเก๋ไม่ได้โชคดีอะไรไปกว่าคุณเลยนะคะ แต่เพราะครูเก๋มีคำพูดที่ทรงพลัง ที่ครูเก๋จะพูดกับตัวเองในทุกๆวัน วันนี้ครูเก๋คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าได้นำชุดคำพูดเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนค่ะ คุณสามารถฟังทันทีที่คุณตื่นนอนในตอนเช้า หรือก่อนที่คุณจะนอนก็ได้ คุณสามารถฟังในรถหรือระหว่างที่คุณทำกิจกรรมอื่นๆด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน ยิ่งคุณซึมซับคำพูดดีๆ สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดโชคดีมาสู่คุณค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ จิตใจของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันปลดปล่อยการต่อต้านการดึงดูดเงินทั้งหมด ฉันยอมรับและรับเงินที่ไม่คาดคิดในทุกๆวัน ฉันเป็นคนดึงดูดเงิน ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดี เงินมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา การเงินของฉันดีขึ้นเกินคาดฝัน ฉันกำลังดึงดูดเงินอยู่ในขณะนี้ ฉันเปิดกว้างและเปิดรับความมั่งคั่งที่นำเข้ามาหาฉันในชีวิต ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตอย่างมีความสุขและง่ายดาย ฉันดึงดูดเงินได้เกินที่ฉันคาดไว้เสมอ ฉันเปิดรับเงินเข้ามาในชีวิตของฉันทุกวันทุกนาที ยิ่งฉันมุ่งมั่นสนใจไปที่ความสุขมากเท่าไหร่ ฉันก็มีรายรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เงินคือพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉัน ทั้งในรูปแบบที่ไม่คาดคิด และที่ฉันคาดหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่ง และเงินทองเข้ามาได้ เงินมีมากมาย และฉันดึงดูดมันได้ตามธรรมชาติ เงินไม่จำกัด และความเจริญรุ่งเรืองของฉันก็ไม่จำกัดเช่นเดียวกัน เงินไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ ด้วยตัวของฉันเองที่ดึงดูดมันด้วยศักยภาพของฉัน เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ จากทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างอิสระ ฉันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้และที่ฉันปรารถนาในด้านดีเสมอ ฉันร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีเงินอยู่รอบตัวฉัน ฉันต้องคว้ามันมาในทุกวัน เงินเลือกฉันเสมอ ฉันจินตนาการว่าตัวเองมีเงินและฉันก็ได้รับเงินมากขึ้น เงินถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันเสมอ อยู่ๆเงินก็ตกลงมาบนตักของฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉัน ฉันหายใจเข้า เงินก็ได้รับมาอย่างง่ายดายและล้นเหลือ ฉันหายใจออก เงินก็เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทาง ฉันปล่อยให้ความเจริญรุ่งเรืองไหลเข้ามาสู่หัวใจของฉัน เงินเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันและครอบครัวของฉัน เงินช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่ดี เพราะฉันดึงดูดเงินเข้ามาในทุกๆวัน ฉันยอมรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พลังบวกของฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา เงินทองเข้ามา ฉันสามารถเอาชนะอุปสรรคทางการเงินได้ โดยไม่มีอะไรมาขวางทางฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ฉันทำทุกอย่างด้วยความกล้าหาญ เงินจะขยายโอกาสในชีวิตของฉันได้ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถเอาชนะความท้าทายทางด้านการเงินได้ทั้งหมด เงินเป็นทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และไหลไม่หยุดหย่อนเข้ามาสู่บัญชีของฉัน ฉันสามารถหยิบจับและแตะต้องเงินได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ความคิดบวกของฉันสร้างผลลัพธ์โดยตรงกับเงิน ฉันเชื่อในความสามารถของฉันในการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทุกช่องทาง มีวิธีที่น่าตื่นเต้นมากมายในการสร้างรายได้ในชีวิตของฉัน ฉันไม่ได้ยากจน ฉันอยู่บนเส้นทางชีวิตที่มันมั่งคั่ง ฉันจะทำทุกอย่างให้บรรลุความมั่นคงทางการเงิน อิสรภาพทางการเงินของฉัน แค่ฉันเอื้อม ฉันก็เป็นผู้ควบคุมโชคชะตาทางการเงินของฉันได้อย่างง่ายดาย จิตใจของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันปลดปล่อยการต่อต้านการดึงดูดเงินทั้งหมด ฉันยอมรับและรับเงินที่ไม่คาดคิดในทุกๆวัน ฉันเป็นคนดึงดูดเงิน ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดี เงินมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา การเงินของฉันดีขึ้นเกินคาดฝัน ฉันกำลังดึงดูดเงินอยู่ในขณะนี้ ฉันเปิดกว้างและเปิดรับความมั่งคั่งที่นำเข้ามาหาฉันในชีวิต ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตอย่างมีความสุขและง่ายดาย ฉันดึงดูดเงินได้เกินที่ฉันคาดไว้เสมอ ฉันเปิดรับเงินเข้ามาในชีวิตของฉันทุกวันทุกนาที ยิ่งฉันมุ่งมั่นสนใจไปที่ความสุขมากเท่าไหร่ ฉันก็มีรายรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เงินคือพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉัน ทั้งในรูปแบบที่ไม่คาดคิด และที่ฉันคาดหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่ง และเงินทองเข้ามาได้ เงินมีมากมาย และฉันดึงดูดมันได้ตามธรรมชาติ เงินไม่จำกัด และความเจริญรุ่งเรืองของฉันก็ไม่จำกัดเช่นเดียวกัน เงินไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ ด้วยตัวของฉันเองที่ดึงดูดมันด้วยศักยภาพของฉัน เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ จากทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างอิสระ ฉันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้และที่ฉันปรารถนาในด้านดีเสมอ ฉันร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีเงินอยู่รอบตัวฉัน ฉันต้องคว้ามันมาในทุกวัน เงินเลือกฉันเสมอ ฉันจินตนาการว่าตัวเองมีเงินและฉันก็ได้รับเงินมากขึ้น เงินถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันเสมอ อยู่ๆเงินก็ตกลงมาบนตักของฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉัน ฉันหายใจเข้า เงินก็ได้รับมาอย่างง่ายดายและล้นเหลือ ฉันหายใจออก เงินก็เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทาง ฉันปล่อยให้ความเจริญรุ่งเรืองไหลเข้ามาสู่หัวใจของฉัน เงินเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันและครอบครัวของฉัน เงินช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่ดี เพราะฉันดึงดูดเงินเข้ามาในทุกๆวัน ฉันยอมรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พลังบวกของฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา เงินทองเข้ามา ฉันสามารถเอาชนะอุปสรรคทางการเงินได้โดยไม่มีอะไรมาขวางทางฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ฉันทำทุกอย่างด้วยความกล้าหาญ เงินจะขยายโอกาสในชีวิตของฉันได้ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถเอาชนะความท้าทายทางด้านการเงินได้ทั้งหมด เงินเป็นทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และไหลไม่หยุดหย่อนเข้ามาสู่บัญชีของฉัน ฉันสามารถหยิบจับและแตะต้องเงินได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ความคิดบวกของฉันสร้างผลลัพธ์โดยตรงกับเงิน ฉันเชื่อในความสามารถของฉันในการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทุกช่องทาง มีวิธีที่น่าตื่นเต้นมากมายในการสร้างรายได้ในชีวิตของฉัน ฉันไม่ได้ยากจน ฉันอยู่บนเส้นทางชีวิตที่มันมั่งคั่ง ฉันจะทำทุกอย่างให้บรรลุความมั่นคงทางการเงิน อิสรภาพทางการเงินของฉัน แค่ฉันเอื้อม ฉันก็เป็นผู้ควบคุมโชคชะตาทางการเงินของฉันได้อย่างง่ายดาย จิตใจของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันปลดปล่อยการต่อต้านการดึงดูดเงินทั้งหมด ฉันยอมรับและรับเงินที่ไม่คาดคิดในทุกๆวัน ฉันเป็นคนดึงดูดเงิน ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดี เงินมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา การเงินของฉันดีขึ้นเกินคาดฝัน ฉันกำลังดึงดูดเงินอยู่ในขณะนี้ ฉันเปิดกว้างและเปิดรับความมั่งคั่งที่นำเข้ามาหาฉันในชีวิต ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตอย่างมีความสุขและง่ายดาย ฉันดึงดูดเงินได้เกินที่ฉันคาดไว้เสมอ ฉันเปิดรับเงินเข้ามาในชีวิตของฉันทุกวันทุกนาที ยิ่งฉันมุ่งมั่นสนใจไปที่ความสุขมากเท่าไหร่ ฉันก็มีรายรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เงินคือพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทั้งในรูปแบบที่ไม่คาดคิด และที่ฉันคาดหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งและเงินทองเข้ามาได้ เงินมีมากมาย และฉันดึงดูดมันได้ตามธรรมชาติ เงินไม่จำกัด และความเจริญรุ่งเรืองของฉันก็ไม่จำกัดเช่นเดียวกัน เงินไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ ด้วยตัวของฉันเองที่ดึงดูดมันด้วยศักยภาพของฉัน เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ จากทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างอิสระ ฉันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้และที่ฉันปรารถนาในด้านดีเสมอ ฉันร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีเงินอยู่รอบตัวฉัน ฉันต้องคว้ามันมาในทุกวัน เงินเลือกฉันเสมอ ฉันจินตนาการว่าตัวเองมีเงินและฉันก็ได้รับเงินมากขึ้น เงินถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันเสมอ อยู่ๆเงินก็ตกลงมาบนตักของฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉัน ฉันหายใจเข้า เงินก็ได้รับมาอย่างง่ายดายและล้นเหลือ ฉันหายใจออก เงินก็เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทาง ฉันปล่อยให้ความเจริญรุ่งเรืองไหลเข้ามาสู่หัวใจของฉัน เงินเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันและครอบครัวของฉัน เงินช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่ดี เพราะฉันดึงดูดเงินเข้ามาในทุกๆวัน ฉันยอมรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พลังบวกของฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา เงินทองเข้ามา ฉันสามารถเอาชนะอุปสรรคทางการเงินได้ โดยไม่มีอะไรมาขวางทางฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ฉันทำทุกอย่างด้วยความกล้าหาญ เงินจะขยายโอกาสในชีวิตของฉันได้ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถเอาชนะความท้าทายทางด้านการเงินได้ทั้งหมด เงินเป็นทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และไหลไม่หยุดหย่อนเข้ามาสู่บัญชีของฉัน ฉันสามารถหยิบจับและแตะต้องเงินได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ความคิดบวกของฉันสร้างผลลัพธ์โดยตรงกับเงิน ฉันเชื่อในความสามารถของฉันในการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทุกช่องทาง มีวิธีที่น่าตื่นเต้นมากมายในการสร้างรายได้ในชีวิตของฉัน ฉันไม่ได้ยากจน ฉันอยู่บนเส้นทางชีวิตที่มันมั่งคั่ง ฉันจะทำทุกอย่างให้บรรลุความมั่งคั่งทางการเงิน อิสรภาพทางการเงินของฉัน แค่ฉันเอื้อม ฉันก็เป็นผู้ควบคุมโชคชะตาทางการเงินของฉันได้อย่างง่ายดาย จิตใจของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันปลดปล่อยการต่อต้านการดึงดูดเงินทั้งหมด ฉันยอมรับและรับเงินที่ไม่คาดคิดในทุกๆวัน ฉันเป็นคนดึงดูดเงิน ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดี เงินมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา การเงินของฉันดีขึ้นเกินคาดฝัน ฉันกำลังดึงดูดเงินอยู่ในขณะนี้ ฉันเปิดกว้างและเปิดรับความมั่งคั่งที่นำเข้ามาหาฉันในชีวิต ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตอย่างมีความสุขและง่ายดาย ฉันดึงดูดเงินได้เกินที่ฉันคาดไว้เสมอ ฉันเปิดรับเงินเข้ามาในชีวิตของฉันทุกวันทุกนาที ยิ่งฉันมุ่งมั่นสนใจไปที่ความสุขมากเท่าไหร่ ฉันก็มีรายรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เงินคือพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันตลอดเวลา เงินไหลเข้ามาหาฉันทั้งในรูปแบบที่ไม่คาดคิด และที่ฉันคาดหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันมีพลังงานดึงดูดความมั่งคั่งและเงินทองเข้ามาได้ เงินมีมากมาย และฉันดึงดูดมันได้ตามธรรมชาติ เงินไม่จำกัด และความเจริญรุ่งเรืองของฉันก็ไม่จำกัดเช่นเดียวกัน เงินไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ ด้วยตัวของฉันเองที่ดึงดูดมันด้วยศักยภาพของฉัน เงินมากมายเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ จากทุกทิศทุกทาง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างอิสระ ฉันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้และที่ฉันปรารถนาในด้านดีเสมอ ฉันร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีเงินอยู่รอบตัวฉัน ฉันต้องคว้ามันมาในทุกวัน เงินเลือกฉันเสมอ ฉันจินตนาการว่าตัวเองมีเงินและฉันก็ได้รับเงินมากขึ้น เงินถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันเสมอ อยู่ๆเงินก็ตกลงมาบนตักของฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ฉันดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉัน ฉันหายใจเข้า เงินก็ได้รับมาอย่างง่ายดายและล้นเหลือ ฉันหายใจออก เงินก็เข้าบัญชีของฉันจากทุกทิศทาง ฉันปล่อยให้ความเจริญรุ่งเรืองไหลเข้ามาสู่หัวใจของฉัน เงินเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันและครอบครัวของฉัน เงินช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุข ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่ดี เพราะฉันดึงดูดเงินเข้ามาในทุกๆวัน ฉันยอมรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พลังบวกของฉันดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา เงินทองเข้ามา ฉันสามารถเอาชนะอุปสรรคทางการเงินได้ โดยไม่มีอะไรมาขวางทางฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ฉันทำทุกอย่างด้วยความกล้าหาญ เงินจะขยายโอกาสในชีวิตของฉันได้ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถเอาชนะความท้าทายทางด้านการเงินได้ทั้งหมด เงินเป็นทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และไหลไม่หยุดหย่อนเข้ามาสู่บัญชีของฉัน ฉันสามารถหยิบจับและแตะต้องเงินได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ความคิดบวกของฉันสร้างผลลัพธ์โดยตรงกับเงิน ฉันเชื่อในความสามารถของฉันในการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทุกช่องทาง มีวิธีที่น่าตื่นเต้นมากมายในการสร้างรายได้ในชีวิตของฉัน ฉันไม่ได้ยากจน ฉันอยู่บนเส้นทางชีวิตที่มันมั่งคั่ง ฉันจะทำทุกอย่างให้บรรลุความมั่นคงทางการเงิน อิสรภาพทางการเงินของฉัน แค่ฉันเอื้อม ฉันก็เป็นผู้ควบคุมโชคชะตาทางการเงินของฉันได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณ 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 ขอให้คุณเองก็คู่ควรกับเงินทุกจำนวน และเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆ เช่นเดียวกันนะคะ